ไม่ต้องหันมามอง เดินไป <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมารอรถตู้แล้วก็จะขึ้นรถไปที่ปายกันต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สิบเอ็ดโมงแล้วถึงเวลารถแล้วแต่รถยังไม่มาเลย
ใช่
แล้วเมื่อคืนบอยก็บังเอิญเสือกฝันว่าเราสองคนตกรถนะครับ
เราตก
ตอนนี้ก็มารอลุ้นกันว่าฝันบอยเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า มันยังไม่มาเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้ขึ้นรถไปปายกันไหม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงปายแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็มาทันรถจนได้ ไม่ให้ทันรถดิ ในที่สุด
ทันขึ้นรถ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราถึงปายแล้วเราอยู่ที่หน้าสถานี
สถานีขนส่งไป
ใช่ ใช่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินไปที่พักที่เราจองไว้ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่า
ใช่
เพราะว่าตอนนี้มันไม่ไกลมาก เจ็ดสิบ เมตรเองไปกันเลยครับ
อือฮึ
ตอนนี้บอยกำลังจัดการเรื่องที่พักนะครับ ตอนนี้เราพักที่ฟิลกู๊ดที่ปายนะครับ อยู่ใกล้กับถนนคนเดินอยู่ในเมืองเลย หาง่ายมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปที่พักกัน ตอนนี้เรามากินข้าวร้าน
ร้านข้าวมันไก่
ร้านข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ปายแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาร้านเช่ารถนะครับ แล้วก็ออกไปน้ำตก
ใช่
น้ำตกโป่งหินย้อย
โป่งน้ำร้อนไทรงาม
<laughs> โป่งน้ำร้อน
ไทรงาม
ไทรงามพ่อโขนไทรงามพ่อแต่งนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกัน แล้วก็ตอนเย็นคิดว่าจะไปแกรนด์แคนยอนไปกองแลนอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้บอยดูแผนที่แล้วมันค่อนข้างจะไกลกันอยู่พอสมควรเลย แต่เดี๋ยวก็คิดดูก่อนว่าเสร็จสรรพทั้งหมดเนี่ยทั้งสองที่นี้เราจะสามารถไปได้ไหมนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าต้องกลับมาเดินเล่นในเมือง
ใช่
ปายอีก ยังไงก็เดี๋ยวนี้เรากินข้าวก่อนแล้วก็ไปหาร้านซ่อมรถกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินปายที่เป็นตอนกลางวัน เราคิดว่าแบบนั้นนะทุกคน นี่คือครั้งแรกที่เรามาปายแล้วเมืองมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ เรากำลังจะเดินไปที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะครับ จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็จะขับรถออกไปที่น้ำตก ห้วยกุ๊กกับอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้ยน้ำพุร้อนโป่งไทรงาม ห้วยกูกลับอะไรเล่า
<laughs> จำชื่อไม่ได้ ไปร้านเช่ามอเตอร์ไซค์กันดีกว่า ไปน้ำตกห้วยกุ๊กกับ น้ำตกห้วยกุ๊กกับ ถึงแล้วตรงนี้คือร้านที่เราจะมาเช่ามอเตอร์ไซค์กันแฮปปี้ปายนะครับ นี่ตอนนี้เรามาซื้อบัตรเข้าอุทยานอะไรสักอย่างโป่งน้ำร้อน แล้วก็เดี๋ยวต้องขับรถเข้าไปต่อไปอีก สี่กิโลนะครับทุกคน ทุกคนดูดิ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องมาทำ ดูดิ รถมันขึ้นไม่ไหว เราต้องลงมาเดินแล้วก็ต้องมาดันรถให้บอยอีกค่ะ <laughs> ตัดภาพมาที่ฉัน ลำบากลำบนแท้ เดี๋ยวเราขอวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับ และทางคือยากมาก และรถที่เลือกมาก็คือไม่แรงเลย แล้วดูทางดิ
เราปล่อยโฟกลงเข้าไปเล่นแล้วนะครับ เป็นไง
มันก็อุ่นๆ แต่ว่าไม่ได้อุ่นมาก แต่น้ำใสมากเลยอะดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Coffee in Love นะครับ ขอขอแมสก่อนนะ ไม่มีใครอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Coffee in Love นะครับ แล้วก็เราสั่งเครื่องดื่ม ก็เดี๋ยวจะไปพาทุกคนไปดูกองแลนกัน บอยเพิ่งรู้จักกองแลนตอนที่เราบอกว่าปายมีกองแลนด้วย เดี๋ยวเราจะพาบอยแล้วก็ทุกคนนะครับ ไปเดินขึ้นกองแลนกัน ไปเอาเครื่องดื่มก่อนนะ <laughs> บอยเจอเพื่อนอีกแล้ว ชั่วโมงของบอยกับแมว ทุกคนทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหม มีใครทันดูบ้างซีรีส์เรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้า ถ้าใครเคยดูเรื่องนี้จะต้องจำบ้านหลังนี้ได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่กองแลนเรียบร้อยแล้วกำลังเดินขึ้นอยู่กะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่กองแลนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงเกือบเกือบห้าโมงพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบเดินขึ้นไปที่กองแลนข้างบนกันแล้วดูกันครับว่ากองแลนครั้งแรกของโฟกกับบอยจะเป็นยังไง
ว้าว
ถึงกองแลนแล้วนะครับ เป็นไงบ้างกองแลนครั้งแรกระวังตก
สูง สูงมาก
ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะเวลาเดินอ่ะต้องระวัง
ใช่
เดี๋ยวเราจะแพนให้ทุกคนดูนะครับวิวสามร้อยหกสิบองศาเราจะส่งบอยเดินนำนะครับ ทุกคนดูทางดิ เฮ้ย ฉันไม่กล้า ว้าว ทุกคนดูนี่ดิ มันคือเหว โอ้ ค่อนข้างน่ากลัว ค่อนข้างน่ากลัว เราข้ามมาได้ด่านที่หนึ่งแล้วนะครับ โอ้ย ทุกคน ไอ้บอยมันจะไป ก็คือถ้าบอยไปฉันก็ต้องไปไง เอาแล้ว บอยระวัง ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาบนกองแลนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราเดินต่อมาอีกเป็นทางเส้นที่แบบว่าเดินค่อนข้างยากมากๆ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราอยากเข้ามาดูแบบว่าบรรยากาศข้างในลึกๆ เราก็เลยเสี่ยงชีวิตเดินกันเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเดินเข้ามาได้ เพราะว่ามันก็เป็นทางเดินที่เขาเดินกันเข้ามาอยู่แล้ว แล้วก็ชาวต่างชาติอะเขาชอบมาเดิน adventure กัน มาดูวิวตรงนี้กันนะครับทุกคนสวยมากๆ เดี๋ยวให้บอยแพนกล้องไป
สวยมาก พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว
เราเดินมาจากตรงนู้น แล้วก็วิ่งตุ๊ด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 ไปตรงนี้ แล้วก็ตุ๊ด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 กลับมาแล้วก็มาตรงนี้ และนี่นะคะคือวิวที่เราเห็น นี่สามร้อยหกสิบองศาเลยสวยมาก พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์ตกลงมาแล้วนี่ทุกคนดูก็คือพระอาทิตย์กำลังจะเดินกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้แล้วมันจะเดินลำบาก คนก็มากันเยอะพอสมควรเลยนะครับ กับการมาดูพระอาทิตย์ตกบนกองแลนที่ปายวันนี้ ถนนคนเดินปายตอนกลางคืนนะครับ นี่ ถนนคนเดินปายนะครับ ตอนนี้
คนยังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าเยอะมากๆนะครับ กับถนนคนเดิน เราให้ดูข้างหลังนูน
ดูดิเราถ่ายสิ
ไอ้ดูแสงดิ
ตอนนี้เรากำลังมาเลือกโปสการ์ดนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ตัวเองในอีกสิบวันข้างหน้า
สิบวันหรือยี่สิบวัน อันนี้ไหมที่ไปเที่ยวมาเมื่อเช้า
ได้ แล้วเราก็เคาะโปสการ์ดที่เราจะเอามาเขียนแล้ว นั่นก็คือ
ปายอินเลิฟ เราเลือกเป็นรูปนี้นะครับ เพราะว่าเราชอบเรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้ามากๆตอนที่ยังอยู่ประถม และเมื่อเช้าเราก็เพิ่งพาบอยไปกินกาแฟที่ร้านนี้มานะครับ เราก็เลยเลือกเอาเป็นรูปนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเขียนกับบอยคนละประโยคคนละข้อความแล้วก็ส่งไปให้กับตัวเองในอนาคตอีกสิบวันยี่สิบวันข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราเขียนข้อความถึงตัวเองในอนาคตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ของเราแล้วก็อันนี้ของบอยเป็นคนเขียน เดี๋ยวเราก็จะส่งในตู้นี้ แล้วก็ไปเจอกันที่ บ้านเรา พอแล้วนะ
อ่าฮะ
Morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งที่ปายนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวในเมืองปายนะครับ ไปดูคาเฟ่ไปหาอะไรกินกันในเมืองปายนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราก็จะกลับเชียงใหม่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวในเมืองปายกันนะครับ จริงเหรอ สำหรับวันนี้นะครับเราก็เที่ยวที่ปายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วปายนะครับเป็นเมืองที่น่ารักมากๆเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เรากับบอยเนี่ยได้มาเที่ยวปายกันแบบว่าจริงๆจังๆนะครับก็นอนที่ปายเนี่ยคืนนึงแล้วก็ได้ไปเที่ยวตามที่ที่แบบว่าเราเนี่ยคิดกันไว้ก็ถือว่ามันเป็นทริปที่แบบว่าเรียบๆธรรมดามากๆเลยนะครับก็เติมน้ำมันแค่ห้าสิบบาทแล้วก็ใช้ในเมืองปายคุ้มมากๆสำหรับใครนะครับที่อยากมาเที่ยวปายในช่วงนี้ก็มากันได้เลยนะครับแต่ว่าก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับทุกคนถนนคนเดินเมืองปายนะครับมีทุกวันเลยหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มาเที่ยวเมืองปายก็จะได้เดินเล่นถนนคนเดินทุกวันเลยแล้วก็ใครนะครับที่ไม่มีที่พักหรือว่าอยากได้ที่พักที่แบบว่าราคาไม่แพงก็มาพักที่ Feel Good ได้นะครับทุกคนยังไงคลิปนี้นะครับเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนก็รอติดตามกันด้วยใน Have a boh Day นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทาง Have a boh Day ด้วยนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีนี้เรากับบอยเนี่ยมีแพลนว่าจะกลับบ้านที่น่านนะครับก็รอติดตามคลิปที่น่านได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เมืองปายตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะรอขึ้นรถกลับที่เชียงใหม่แล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.